บรรยากาศภายในห้องพิจารณาคดีวันนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดเสียงกระซิบกระซาบดังแว่วอยู่ทั่วทุกมุมเหล่าผู้คนที่เข้ามานั่งฟังต่างรู้สึกได้ถึงความร้อนแรงของคดีนี้ที่ถูกพูดถึงไปทั่วเมือง สามีผู้ทรงอิทธิพล ฟ้องหย่าภรรยาดูเผินๆมันอาจเป็นเพียงคดีครอบครัวทั่วไปแต่สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยเงื่อนงำและปริศนา ชายร่างสูงในชุดสูทสีเข้มผู้เป็นโจทก์ในวันนี้นั่งตัวตรงมั่นใจและมีรอยยิ้มที่แฝงความเย้ยหยันเขาคือกฤษนักธุรกิจที่ใครๆต่างรู้จักดีฐานะร่ำรวยมากผู้ดีแต่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้นคือความกดดันที่เขาใช้กดขี่คนรอบข้างมาตลอดหลายปีข้างๆเขาคือทีมทนายที่จัดเต็มพร้อมหลักฐานและพยานมากมายที่พวกเขามั่นใจว่าจะทำให้คดีนี้ชนะโดยไม่ยาก ตรงข้ามกับเขาบนเก้าอี้อีกฟากหนึ่งมินตราภรรยาที่ถูกกดดันให้อย่านั่งเงียบๆใบหน้าเรียบเฉยแต่กลับมีรอยยิ้มบางเบาอยู่ตรงมุมปากราวกับว่าเธอรู้ในสิ่งที่ไม่มีใครในห้องนี้คาดคิด ดวงตาของเธอสงบนิ่งแต่ลึกลงไปในนั้นมีประกายอะไรบางอย่างที่ชวนให้คนมองรู้สึกขนลุก ผู้พิพากษาเดินเข้ามานั่งทุกคนในห้องลุกขึ้นยืนตามเสียงเคาะโต๊ะดังปังศาลเป็นที่พึ่งสุดท้ายของความยุติธรรมเสียงนั้นดังก้องสะท้อนและเมื่อทุกคนนั่งลงบทสนทนาอันเข้มข้นก็เริ่มต้นขึ้น ทนายฝ่ายสามียืนขึ้นอย่างมั่นใจคุณผู้พิพากษาคดีนี้เป็นเรื่องง่ายๆชัดเจนภรรยาของลูกความผมไม่ได้ทำหน้าที่ภรรยาอย่างที่ควรจะเป็นเธอทอดทิ้งครอบครัวไม่สนใจสามีไม่ทำหน้าที่แม่อย่างสมบูรณ์และยิ่งไปกว่านั้น เธอยังมีพฤติกรรมที่น่าสงสัยมากมายเรามีหลักฐานพร้อมที่จะพิสูจน์ทุกข้อกล่าวหา คำพูดเหล่านั้นดังชัดถ้อยชัดคำกฤษยกยิ้มอย่างภาคภูมิใจเขาเหลือบตามองภรรยาด้วยสายตาเหนือกว่าเหมือนกำลังประกาศให้ทั้งโลกเห็นว่าวันนี้ เขาจะเป็นผู้ชนะ แต่สิ่งที่หลายคนคาดไม่ถึงคือปฏิกิริยาของมินตราเธอไม่โต้แย้งไม่แสดงความตกใจไม่แม้แต่จะหันไปสบตาสามีที่กำลังทำร้ายเธอต่อหน้าผู้คนทั้งห้องมีเพียงรอยยิ้มบางๆที่ปรากฏขึ้นบนใบหน้ารอยยิ้ม ที่ไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เสียงกระซิบดังขึ้นทั่วห้องทำไมภรรยายิ้มเธอไม่กลัวเหรอ หรือว่าเธอมีไม้เด็ดทุกคนต่างสงสัยแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผยจะสะเทือนทั้งศาล บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนจากความมั่นใจของฝ่ายโจทก์กลายเป็นความกดดันที่ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะทุกสายตาตอนนี้ไม่ได้มองไปที่หลักฐานหรือทนายอีกแล้ว แต่กลับจับจ้องไปที่หญิงสาวผู้เงียบสงบคนนั้นผู้ที่กำลังยิ้มในวันที่ชีวิตเหมือนจะถูกทำลาย เธอค่อยๆลุกขึ้นช้าๆน้ำเสียงอ่อนโยนแต่หนักแน่นดังก้องไปทั่วห้องดิฉันยอมรับว่าการแต่งงานครั้งนี้เต็มไปด้วยความทุกข์แต่ก่อนที่ศาลจะตัดสินดิฉันมีบางสิ่งที่จำเป็นต้องเปิดเผย ทันใดนั้นเสียงฮือฮาก็ดังกระหึ่มบรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงทุกคนเงียบกริบรอคอยคำพูดที่จะตามมา เพราะสิ่งที่เธอกำลังจะเปิดเผยไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล็กๆในครอบครัวแต่เป็นความลับที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของทุกคนในห้องนี้ตลอดไป ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อนวันที่ฟ้าฝนโปรยปรายเบาๆบรรยากาศในงานแต่งงานหรูหราเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ มินตราในชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ยืนเคียงข้างกริชเจ้าบ่าวที่ดูภูมิฐานและมั่นใจในตัวเองแขกเหรื่อที่มาร่วมงานต่างซุบซิบกันว่าเธอโชคดีเหลือเกินได้แต่งกับนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงที่ทั้งหล่อทั้งรวยอนาคตสดใสแน่นอน ในวันนั้นมินตราก็เชื่อเช่นนั้น เธอมองชายตรงหน้าเป็นดั่งความฝันที่กลายเป็นจริงกริชดูอบอุ่นดูเอาใจใส่เขาสัญญาต่อหน้าแขกนับร้อยว่าผมจะปกป้องเธอจะดูแลเธอไปตลอดชีวิตไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคำพูดเหล่านั้นยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของมินตราแม้เวลาจะผ่านไป ชีวิตคู่ในช่วงแรกเต็มไปด้วยความสุขพวกเขาเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันไปต่างจังหวัดต่างประเทศกริชมักซื้อของขวัญหรูหรามาให้ภรรยาเสมอบ้านหลังใหญ่รถยนต์คันหรู และการใช้ชีวิตที่ใครๆต่างอิจฉาดูเหมือนชีวิตของมินตราจะสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แต่เบื้องหลังความหรูหราเหล่านั้นสิ่งที่มินตราต้องการจริงๆไม่ใช่แค่ของขวัญราคาแพงหรือบ้านสวยๆเธอต้องการเพียงแค่ความรักความเข้าใจและการเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเธอวาดฝันอยากมีลูกอยากสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แต่กริชกลับมัวแต่ทุ่มเทกับงานและธุรกิจจนละเลยช่วงเวลาที่ควรจะใช้ร่วมกัน หลายครั้งที่มินตรานั่งรอสามีที่กลับดึกด้วยความหวังว่าเขาจะนั่งลงพูดคุยหรืออย่างน้อยก็ถามไถ่ว่าวันนี้เธอเป็นอย่างไรแต่สิ่งที่ได้กลับมามักเป็นเพียงคำตอบสั้นๆเหนื่อยไม่อยากคุยก่อนที่กริชจะปิดประตูห้องนอนทิ้งไว้ข้างหลัง ถึงกระนั้นมินตราก็ยังคงอดทนเธอบอกกับตัวเองว่านี่คือช่วงเริ่มต้นสามีทำงานหนักเพื่ออนาคตของเราสักวันเขาจะเข้าใจ เธอยอมทนอยู่เงียบๆพยายามเป็นภรรยาที่ดีไม่บ่นไม่เรียกร้องและทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ เมื่อเวลาผ่านไปความรักที่เคยหวานชื่นกลับเริ่มถูกแทนที่ด้วยความห่างเหินกริชเริ่มกลับบ้านดึกบ่อยขึ้นโทรศัพท์เต็มไปด้วยข้อความที่มินตราไม่เคยได้เห็นเขาเริ่มมีท่าทีเย็นชาไม่ยิ้มไม่หัวเราะเหมือนเมื่อก่อนและสิ่งที่ทำให้มินตราเจ็บที่สุดคือทุกครั้งที่เธอพยายามถามหาความรักเธอกลับได้คำพูดประชดประชันหรือการเมินเฉยแทน แต่ในความเจ็บปวดนั้นมินตรายังพยายามเชื่อมั่นว่าเขาอาจเปลี่ยนได้เธอพยายามมองย้อนกลับไปในวันแต่งงานวันที่เขายืนต่อหน้าผู้คนและสัญญาว่าจะรักและดูแลเธอเสมอคำสัญญานั้นเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เธอยังยอมทนอยู่ ทว่าเวลามักเป็นตัวพิสูจน์ทุกอย่างและในไม่ช้า ความจริงอันโหดร้ายก็เริ่มเผยตัวออกมาความรักที่เคยหวานชื่นกำลังถูกกัดกร่อนทีละน้อยๆจนเหลือเพียงเงาแห่งอดีต สิ่งที่เธอไม่รู้ในตอนนั้นคือความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่กำลังเกิดขึ้นจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่พลิกผันจนทำให้ชีวิตคู่ของเธอไม่อาจกลับไปเหมือนเดิมได้อีกต่อไป หลังจากวันแต่งงานผ่านไปไม่กี่ปีชีวิตที่เคยเหมือนเทพนิยายค่อยๆแตกสลายทีละน้อยกริชซึ่งเคยเป็นสามีอบอุ่นกลายเป็นคนที่เงียบขรึมและเย็นชาเขาเริ่มห่างเหินไม่ค่อยอยู่บ้านและแทบไม่ได้ใช้เวลากับมินตราเหมือนเมื่อก่อน ในตอนแรกมินตราพยายามปลอบใจตัวเองว่าเขาแค่ยุ่งกับงาน แต่เมื่อเวลาผ่านไปความรู้สึกผิดปกติก็ชัดเจนขึ้นทุกวันโทรศัพท์ของกริชเต็มไปด้วยการล็อกรหัสผ่านที่เธอไม่เคยเข้าถึงได้เสียงแจ้งเตือนที่ดังยามค่ำคืนทำให้เธอสะดุ้งตื่นแต่ทุกครั้งที่ถามกริชจะตอบด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดว่าอย่ามายุ่งเรื่องส่วนตัว บรรยากาศในบ้านเริ่มเปลี่ยนจากเดิมที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะกลับเหลือเพียงความเงียบงันมินตรามัก นั่งอยู่คนเดียวที่โต๊ะอาหารมองเก้าอี้ว่างตรงข้ามด้วยความว่างเปล่าอาหารที่เธอตั้งใจทำด้วยความรักมักถูกทิ้งไว้เย็นชืดโดยไม่มีใครแตะต้อง สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าคือคำพูดของกฤษที่เริ่มกลายเป็นอาวุธทำร้ายใจ เธอมันไร้ค่าอยู่ไปก็ถ่วงชีวิตฉัน ถ้าไม่มีเธอฉันคงไปได้ไกลกว่านี้คำพูดเหล่านี้เหมือนคมมีดกรีดลึกลงไปในหัวใจของมินตราแต่เธอก็ยังคงนิ่งเงียบพยายามอดทนเพราะหวังว่าสักวันเขาอาจกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ความจริงกลับโหดร้ายกว่านั้น มินตราเริ่มได้ยินข่าวลือว่ากฤษแอบมีผู้หญิงอีกคนภาพถ่ายที่แอบถ่ายได้ตามร้านอาหารหรือการเห็นเขาขับรถไปรับส่งหญิงสาวคนหนึ่งในยามค่ำคืนข่าวลือที่เหมือนแผลเล็กๆกลายเป็นบาดแผลใหญ่ที่กัดกินหัวใจเธอ คืนหนึ่งมินตรารวบรวมความกล้าถามกฤษตรงๆว่าคุณมีใครอีกคนใช่ไหม เขาหันมามองด้วยสายตาเย็นชาก่อนตอบสั้นๆแล้วถ้ามีจริงล่ะจะทำอะไรได้ ประโยคนั้นทำให้หัวใจของมินตราแทบแตกสลายน้ำตาไหล โดยไม่อาจกลั้นแต่กฤษกลับหันหลังเดินออกจากห้องทิ้งเธอไว้เพียงลำพังกับความเจ็บปวด จากวันนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่เหมือนเชือกที่ถูกตัดขาดทีละเส้นๆจนเหลือเพียงใยบางๆที่แทบจะขาดสะบั้นกฤษไม่ปิดบังอีกต่อไปว่าเขามีผู้หญิงใหม่บางครั้งถึงขั้นกลับบ้านพร้อมกลิ่นน้ำหอมที่ไม่ใช่ของภรรยาหรือแม้กระทั่งรับโทรศัพท์ต่อหน้ามินตราอย่างไม่แคร์ ในขณะที่มินตราพยายามยึดเหนี่ยวคำสัญญาในวันแต่งงานไว้ในใจกฤษกลับทำทุกอย่างเพื่อลบล้างความทรงจำเหล่านั้นออกไปอย่างเลือดเย็น ความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่ทำลายชีวิตคู่แต่ยังทำลายหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเชื่อมั่นในความรักมินตราเริ่มรู้สึกว่าโลกทั้งใบที่เธอสร้างกำลังพังทลายลงต่อหน้าแต่แทนที่จะระเบิดอารมณ์หรือโวยวายเธอกลับเลือกที่จะนิ่งเงียบเก็บทุกอย่างไว้ภายใน เพราะในใจลึกๆเธอเริ่มรู้แล้วว่าวันหนึ่งเธออาจต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ไม่ใช่เพียงเพื่อตัวเอง แต่เพื่อตอบแทนความอยุติธรรมที่เธอได้รับมาตลอดหลายปี เสียงฝนโปรยปรายลงบนหลังคาบ้านหรูแต่ในห้องรับแขกกลับเต็มไปด้วยความเย็นเยียบยิ่งกว่าพายุภายนอกกริด นั่งเอนหลังบนโซฟาหนังราคาแพงมือถือเอกสารบางอย่างวางไว้ตรงหน้าน้ำเสียงของเขาเย็นชาและหนักแน่น เซนสมินตราจบจบกันไปสักที มินตรามองกระดาษตรงหน้าใบหย่าตัวหนังสือบนแผ่นนั้นพร่ามัวเพราะน้ำตาที่เอ่อคลอเธอเงยหน้ามองสามีด้วยสายตาสั่นไหว ทำไมคุณต้องทำแบบนี้เราผ่านอะไรกันมาตั้งมากมายกริดหัวเราะเบาๆแต่แฝงความเย้ยหยันก็เพราะเราผ่านมามากไงฉันถึงอยากจบไม่เห็นต้องยื้ออะไรอีกเธอกับฉันมันไม่ใช่ความรักแล้วมันคือพันธนาการและฉันไม่ต้องการมันอีกต่อไป เขายื่นปากกามาให้ดวงตาแข็งกร้าวเหมือนคำสั่งมินตรานิ่งเงียบมือสั่นแต่ก็ยังปฏิเสธ ที่จะเซ็นเธอหลบตาพยายามกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลออกมากริดทุบโต๊ะเสียงดังปังทำเอามินตราสะดุ้งอย่าดื้อถ้าเธอยังไม่เซ็นฉันจะทำให้ชีวิตเธอลำบากยิ่งกว่านี้คำพูดนั้นเป็นเหมือนคำตัดสินที่ฟาดลงบนหัวใจของมินตรา หลังจากวันนั้นแรงกดดันก็เพิ่มขึ้นทุกวันกฤษเริ่มลดเงินค่าใช้จ่ายในบ้านปล่อยให้มินตราต้องดิ้นรนแม้จะอยู่ในบ้านใหญ่โตเขาใช้คำพูดกดขี่ต่อหน้าแม่บ้านและคนรอบข้างทำให้เธอดูเหมือนไร้ค่าผู้หญิงที่ทำอะไรไม่เป็นนอกจากรอเงินสามี ยิ่งกว่านั้นกฤษยังนำผู้หญิงคนใหม่เข้ามาในสังคมเปิดตัวอย่างโจ่งแจ้งในงานเลี้ยงจงใจทำให้มินตราอับอายเขาพูดต่อหน้าผู้คนว่านี่คือคนที่เข้าใจฉันจริงๆไม่ใช่ใครบางคนที่ทำได้แค่ร้องไห้ทุกคำพูดเหมือนคมมีดกรีดใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่สิ่งที่ทำให้กฤษเดือดที่สุดคือการที่มินตรายังนิ่งเงียบไม่ยอมเซ็นไม่ยอมร้องขอแต่เก็บซ่อนรอยยิ้มบางๆไว้ในบางครั้งรอยยิ้มนั้น ทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังพ่ายแพ้แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่คิดว่าตัวเองควบคุมทุกอย่างได้ คืนหนึ่งเขาเดินเข้ามาในห้องนอนหยิบใบหย่ามาปาใส่เตียงน้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธหรือเธอคิดว่าจะเอาเปรียบฉันได้ฟังไว้นะมินตรา ถ้าไม่เซ็นดีๆฉันจะลากเธอขึ้นศาลฉันมีทนายมีหลักฐานและฉันจะทำให้เธอเสียทุกอย่าง มินตรานั่งกอดเขาเงียบงันแต่ในความเงียบนั้นหัวใจของเธอเริ่มแข็งแกร่งขึ้นทีละน้อยเธอรู้แล้วว่าการอดทนเงียบๆไม่ใช่ทางออกอีกต่อไปหากต้องไปศาลจริงเธอก็จะไป และที่นั่นเองเธออาจได้ใช้โอกาสเพื่อเปิดเผยความจริงที่กฤษไม่เคยคิดว่าจะถูกเปิดโปง แรงกดดันที่กฤษสร้างขึ้นไม่ได้ทำให้มินตรายอมแพ้กลับกลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เธอตัดสินใจแน่วแน่ขึ้นว่าวันหนึ่ง เธอจะยืนหยัดต่อหน้าศาลไม่ใช่เพื่อปกป้องชีวิตคู่ที่พังทลายไปแล้วแต่เพื่อทวงคืนศักดิ์ศรีของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกเหยียบย่ำมานานเกินไป หลังจากค่ำคืนอันมืดมนที่กฤษโยนใบหย่าใส่หน้ามินตรานั่งเงียบอยู่ในห้องเพียงลำพังแต่ในความเงียบนั้น เองเธอหยิบกล่องไม้เล็กๆออกมาจากตู้เสื้อผ้ากล่องที่เธอเก็บไว้อย่างมิดชิดตลอดหลายปี ภายในกล่องมีเอกสารภาพถ่ายและไฟล์บันทึกที่เธอรวบรวมอย่างเงียบๆหลักฐานเกี่ยวกับการกระทำของกฤษหลักฐานที่เขาไม่เคยรู้ว่าเธอเก็บไว้ทั้งหมด เรื่องเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่มินตราเริ่มสงสัยว่าสามีมีผู้หญิงคนอื่น เธอไม่ได้ร้องไห้อย่างเดียวแต่เธอเริ่มสังเกตทุกการเคลื่อนไหวรวบรวมเศษเสี้ยวข้อมูลที่กฤษพยายามปกปิด ใบเสร็จค่าโรงแรมที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าเสื้อสูจิบัตรงานเลี้ยงที่เขาอ้างว่าไปประชุมและข้อความลับที่เธอบังเอิญเห็นแวบๆในตอนแรกมินตราแค่เก็บข้อมูลพวกนี้ไว้เพื่อต้องการความจริงแต่เมื่อเธอเริ่มเห็นสิ่งที่ลึกลงไปเธอก็พบว่านี่ไม่ใช่เพียงเรื่องชู้สาวธรรมดากฤษมีธุรกิจที่เจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเกินกว่าจะเป็นเพราะฝีมือเพียงอย่างเดียวมินตราพบหลักฐานการโอนเงินจำนวนมากเข้าบัญชีเงามีเอกสารที่บ่งบอกถึงการฟอกเงินและแม้กระทั่งการลงทุนที่เชื่อมโยงกับธุรกิจผิดกฎหมายเธอไม่ได้ตั้งใจจะสืบแต่หลักฐานหลายชิ้นก็หล่นทิ้งไว้ตามร่องรอยของความประมาทของกฤษเอง มินตราเริ่มเก็บทุกอย่างไว้อย่างระมัดระวังเธอซ่อนเอกสาร ในที่ที่ไม่มีใครคาดคิดบางอย่างเธอสแกนเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์เล็กๆที่พกติดตัวตลอดเวลาและบางครั้งเธอก็แอบบันทึกเสียงการสนทนาของกฤษตอนที่เขาเมาเผลอพูดความจริงออกมาโดยไม่รู้ตัว ยิ่งนานวันหลักฐานในมือของมินตราก็ยิ่งมากขึ้น เธอรู้ดีว่าถ้าเปิดเผยสิ่งเหล่านี้ออกไปกฤษอาจไม่ได้แค่เสียครอบครัวแต่เขาอาจต้องสูญเสียทุกอย่างชื่อเสียงทรัพย์สินอิสรภาพและอาจถึงขั้นถูกดำเนินคดีทางกฎหมาย นี่คือเหตุผลที่มินตราไม่เคยโต้เถียงไม่เคยยอมเซ็นใบหย่าไม่ใช่เพราะเธอยังหวังจะรักษาความรักเอาไว้แต่เพราะเธอกำลังรอเวลาเวลาที่จะใช้ความจริงเหล่านี้ตอบโต้คืนอย่างสาสม ในทุกครั้งที่กริดกดดันหรือเหยียบย่ำเธอมินตรายิ่งแน่วแน่ขึ้น ถ้าเขาคิดจะทำลายฉันฉันก็จะไม่ให้เขารอดพ้นจากสิ่งที่ตัวเองก่อเธอพึมพำกับตัวเองในความมืด คืนหนึ่งมินตราไปเยี่ยมแม่ที่บ้านต่างจังหวัดเธอแอบฝากซองเอกสารไว้กับน้องชายพร้อมกำชับว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ให้ส่งสิ่งนี้ไปที่ตำรวจและสื่อมวลชนทันทีน้องชายมองด้วยความตกใจแต่เห็นแววตาจริงจังของมินตราแล้วก็รู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆภายใต้ใบหน้านิ่งสงบที่คนภายนอกเห็นมินตรามีแผนอยู่ในใจและแผนนั้นกำลังจะถูกนำมาใช้ในไม่ช้า สิ่งที่กริดไม่เคยรู้เลยก็คือภรรยาที่เขาคิดว่าอ่อนแอและไร้ค่ากำลังถือดาบแห่งความจริงอยู่ในมือและเมื่อถึงวันที่ขึ้นศาลดาบเล่มนั้นจะถูกชักออกมาเพื่อพลิกเกมทั้งหมด ศาลในเช้าวันนั้นเงียบสงัดแต่เต็มไปด้วยความกดดัน ที่หนักหน่วงแสงแดดลอดผ่านหน้าต่างสูงของห้องพิจารณาสะท้อนลงบนใบหน้าของผู้คนที่นั่งเรียงรายอยู่เต็มห้องทุกคนต่างจับจ้องไปยังคู่สามีภรรยาที่เป็นประเด็นในวันนี้พิมพาและนาที นาทีนั่งตัวแข็งสีหน้าหนักแน่นแฝงด้วยความเย่อหยิ่งเขามั่นใจเต็มร้อยว่าวันนี้คือวันปลดปล่อยวันสิ้นสุดพันธะที่เขาไม่ต้องการอีกต่อไปข้างกายเขามีทนายความนั่งอยู่พร้อมกองเอกสารมากมายราวกับเตรียมจะบทขยี้ฝ่ายหญิง ตรงกันข้ามพิมพากลับนั่งนิ่งเธอไม่ได้แสดงท่าทีวิตกกังวลหรือร้องไห้ฟูมฟายอย่างที่ใครคาดคิดกลับกันเธอมีเพียงรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าที่ทำให้ผู้คนในห้องศาลเริ่มกระซิบกระซาบกันด้วยความสงสัย เมื่อผู้พิพากษาเดินเข้ามาทุกคนลุกขึ้นพร้อมเสียงค้อนเคาะปังบรรยากาศเคร่งเครียดยิ่งกว่าเดิมคดีเริ่มต้นด้วยการที่ทนายฝ่ายยนทีลุกขึ้นกล่าวเปิดประเด็นด้วยถ้อยคำรุนแรงเขาอ้างถึงปัญหาชีวิตคู่ความไม่เข้ากันและความจำเป็นที่ทั้งสองต้องอย่าขาดจากกันเพื่อให้ต่างคนต่างเป็นอิสระ นาทีนั่งฟังพลางพยักหน้าเล็กน้อยเหมือนกำลังยืนยันคำกล่าวหานั้นทุกถ้อยคำแต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือพิมพากำลังรอเวลารอจังหวะที่จะพลิกเกม เมื่อถึงคิวฝ่ายพิมพาเสียงของทนายหญิงผู้แทนเธอกล่าวขึ้นอย่างมั่นใจเรียนศาลที่เคารพสิ่งที่ท่านจะได้ยินต่อไปนี้ไม่ใช่เพียงการปฏิเสธข้อกล่าวหาแต่เป็นความจริงที่ถูกปิดบังมานานเกินไป ทุกคนในห้องหันมามองพิมพาเธอลุกขึ้นยืนอย่างมั่นคงก่อนจะหันหน้าไปสบตาทีโดยตรงรอยยิ้มที่เคยดูอ่อนโยนกลับกลายเป็นรอยยิ้มที่แฝงความเยือกเย็นและแน่วแน่ นาทีพิมพาเอ่ยด้วยน้ำเสียงชัดถ้อยชัดคำคุณคิดว่าฉันจะยอมให้คุณกดขี่ฉันจนถึงวินาทีสุดท้ายอย่างนั้นหรือวันนี้ฉันจะบอกความจริงที่คุณพยายามปกปิดมาตลอด นาทีหน้าซีดไปชั่วขณะก่อนจะพยายามปรับท่าทีคุณกำลังหมายถึงอะไรความจริงอะไรที่คุณจะพูดออกมา เสียงซุบซิบดังขึ้นทั่วห้องบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดผู้พิพากษาต้องเคาะโต๊ะเรียก ให้สงบพิมพาหายใจลึกหนึ่งครั้งดวงตาของเธอเป็นประกายแข็งกร้าว ความจริงที่คุณคิดว่าฉันไม่เคยรู้ แต่จริงๆแล้วฉันรู้มานานแล้วและวันนี้ฉันจะเปิดเผยต่อหน้าศาลและสังคม คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางห้องพิจารณานาทีสะดุ้งเฮือกใบหน้าที่เคยมั่นใจเริ่มปรากฏร่องรอยหวาดหวั่นทุกคนจับจ้องว่าความลับที่พิมพากำลังจะเผยคืออะไรทำไมเธอถึงกล้ายิ้มทั้งที่กำลังเผชิญชะตากรรมที่ใครๆคิดว่าเป็นการสูญเสีย เสียงหัวใจของทุกคนเหมือนเต้นพร้อมกันในจังหวะที่ช้าลงทั่วทั้งห้องศาลมีแต่ความเงียบงัน ก่อนที่พิมพาจะเอ่ยประโยคต่อไปซึ่งจะเปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาล พิมพายืนนิ่งกลางห้องพิจารณาคดีเธอหันไปสบตากับนาทีดวงตาที่ครั้งหนึ่งเคยมีแต่ความรักและศรัทธาบัดนี้เต็มไปด้วยความแน่วแน่และความมั่นคง นาทีเธอเอ่ยเสียงหนักแน่นคุณกดดันให้ฉันเซ็นใบหย่าเพราะคุณต้องการอิสรภาพแต่ความจริงแล้ว คุณไม่เคยบอกศาลว่าคุณกำลังซ่อนอะไรไว้เบื้องหลัง เสียงซุบซิบดังขึ้นทั่วห้องศาลทันทีทนายของนาทีรีบลุกขึ้นคัดค้านแต่ผู้พิพากษายกมือห้ามและอนุญาตให้พิมพาพูดต่อ พิมพาค่อยๆหยิบซองเอกสารสีน้ำตาลออกมาจากแฟ้มเธอยื่นให้เจ้าหน้าที่ศาลก่อนที่ภาพถ่ายหลายใบจะถูกฉายขึ้นบนจอหลักของห้องพิจารณาภาพนั้นคือนาทีในอ้อมกอดของหญิงคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่ใครอื่นแต่คือเพื่อนสนิทของพิมพาเอง เสียงอื้ออึงดังลั่นห้องบางคนถึงกับอุทานออกมาโดยไม่รู้ตัวผู้พิพากษาต้องเคาะค้อนปังปังเพื่อเรียกความสงบ นาทีหน้าเผือดไปทันทีนี่นี่มันเรื่องโกหก คุณเอาหลักฐานบ้าอะไรมากล่าวหาแบบนี้เขาตะโกนเสียงสั่นแต่เสียงของเขากลับไม่มั่นคงเหมือนก่อนหน้านี้อีกต่อไป พิมพายืนมั่นเธอหันไปพูดกับผู้พิพากษาเรียนศาลดิฉันอดทนและเงียบมาโดยตลอดแต่วันนี้ดิฉันขอให้ศาลรับรู้ความจริงว่าการแต่งงานนี้ล้มเหลวไม่ใช่เพราะดิฉันแต่เพราะสามีของดิฉันทรยศต่อคำสาบานและใช้ความรุนแรงกดขี่ฉันตลอดเวลา ทันใดนั้นเสียงสะอื้นเบาๆดังมาจากด้านหลังเมื่อพิมพาหันไปเธอเห็นแม่ของนาที นั่งอยู่ใบหน้าของหญิงชราสั่นสะท้านด้วยน้ำตาราวกับไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ลูกชายของตนได้ทำลงไป ผู้พิพากษามองเอกสารและภาพถ่ายด้วยสีหน้าหนักใจนี่เป็นหลักฐานที่มีน้ำหนักหากเป็นความจริงคำขอหย่าของฝ่ายโจทก์อาจไม่เป็นไปอย่างที่ตั้งใจ นาทีพยายามลุกขึ้นแก้ต่างแต่ทนายของเขากลับกดแขนไว้แน่นกระซิบเสียงสั่นว่า คุณโกหกไม่ได้แล้วหลักฐานนี้ชัดเจนเกินไป พิมพาหันไปมองสามีอีกครั้งคราวนี้เธอยิ้มออกมารอยยิ้ม ที่ไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ลุกขึ้นสู้และเลือกชะตาของตนเอง ฉันไม่เสียใจที่ครั้งหนึ่งเคยรักคุณแต่วันนี้ฉันเลือกที่จะรักตัวเองมากกว่าที่จะยอมทนถูกทำร้ายฉันขอประกาศต่อหน้าศาลฉันจะไม่ยอมเป็นฝ่ายถูกทอดทิ้งแต่ฉันจะเป็นฝ่ายเดินออกไปด้วยศักดิ์ศรี เสียงตบมือบางเบาจากผู้คนด้านหลังเริ่มดังขึ้นแม้ศาลจะห้ามแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้คนกำลังยืนอยู่ข้างพิมพา การตัดสินใจครั้งใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้วเธอไม่ได้ยอมให้เขามีอำนาจเหนือเธออีกต่อไปแต่กลับพลิกเกมจนทุกคนเห็นความจริงที่นาทีพยายามปกปิดมาตลอด นาทีได้แต่ก้มหน้าน้ำเสียงสั่นเครือเขาไม่มีคำแก้ตัวใดๆอีกต่อไปสิ่งที่เขาสร้างมาล้วนพังทลายต่อหน้าผู้พิพากษาต่อหน้าครอบครัวและต่อหน้าสาธารณะ ในขณะที่พิมพาเธอยังคงยืนนิ่งสง่างามและมั่นคงเหมือนภูเขา นี่คือการเผชิญหน้าที่พลิกชะตาชีวิตนี่คือความลับช็อกโลกที่ทำให้ทุกคนในห้องศาลต้องจดจำ หลังจากความจริงถูกเปิดเผยในศาลบรรยากาศภายในห้องที่เคยตึงเครียดก็เปลี่ยนไปทุกสายตาที่เคยจับจ้องพิมพาด้วยความสงสารหรือดูถูกบัดนี้กลับเต็มไปด้วยความเคารพและชื่นชมเธอไม่ได้เป็นเพียงผู้หญิงที่ถูกสามีขอหย่าอีกต่อไปแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและการยืนหยัดเพื่อตัวเอง ผู้พิพากษาอ่านคำวินิจฉัยด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าจากหลักฐานที่ปรากฏและคำให้การที่สอดคล้องศาลเห็นว่าการหย่าที่โจทก์ร้องขอนั้นมิใช่ความผิด หรือความบกพร่องของจำเลยหากแต่เป็นผลจากการกระทำที่ผิดสัญญาของโจทก์เอง ดังนั้นศาลจึงตัดสินให้การหย่าเกิดขึ้นตามที่คู่สมรสยินยอมแต่ศักดิ์ศรีและสิทธิของจำเลยต้องได้รับการปกป้องอย่างเต็มที่ เสียงค้อนดังปังคือสัญญาณแห่งการสิ้นสุดคดีแต่สำหรับพิมพามันคือจุดเริ่มต้นใหม่ของชีวิต นาทีนั่งก้มหน้าเงียบราวกับโลกทั้งใบถล่มทับลงมาไม่มีเสียงแก้ตัวไม่มีคำขอโทษมีเพียงความอับอายที่ต้องแบกรับไปตลอดชีวิตในขณะที่พิมพาก้าวออกจากศาลด้วยก้าวที่มั่นคงและแผ่วเบาแต่กลับดูหนักแน่นราวกับมีแสงสว่างนำทาง เรื่องราวของพิมพาได้กลายเป็นบทเรียนใหญ่ไม่เพียงสำหรับเธอและนาทีแต่สำหรับผู้คนที่ได้ยินข่าวนี้ สำหรับผู้หญิงหลายคนพิมพากลายเป็นแรงบันดาลใจเธอพิสูจน์ว่าความเงียบไม่ใช่คำตอบเสมอไปและการอดทนก็ไม่ได้หมายความว่าต้องยอมให้ถูกทำร้ายหากถึงวันที่เราถูกกดขี่จนไร้ค่าความเป็นคนเราก็มีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นสู้เพื่อศักดิ์ศรีของตัวเอง สำหรับผู้ชายบางคนนี่คือคำเตือนว่าความจริงไม่มีวันถูกปกปิดตลอดไปการโกหกการทรยศ หรือการใช้ความรุนแรงในครอบครัวอาจทำให้ดูเหมือนชนะในระยะสั้นแต่สุดท้ายความจริงจะเปิดเผยและผลลัพธ์จะกลับมาทำร้ายตัวเองอย่างสาหัส สำหรับครอบครัวและสังคมเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้คนได้ตระหนักว่าความรักไม่ใช่เพียงคำพูดสวยหรูในพิธีวิวาห์แต่คือการเคารพและซื่อสัตย์ต่อกันตลอดเส้นทางชีวิตเมื่อสิ่งเหล่านี้หายไปการแต่งงานก็กลายเป็นเพียงพันธะที่คอยกัดกินหัวใจทั้งสองฝ่าย พิมพาในวันนี้อาจสูญเสียชีวิตคู่ที่เธอเคยฝันไว้แต่สิ่งที่เธอได้รับกลับมามีค่ามากกว่าคืออิสรภาพศักดิ์ศรีและความเข้มแข็งในหัวใจ เธอยิ้มอีกครั้งไม่ใช่รอยยิ้มเยาะไม่ใช่รอยยิ้มประชดแต่เป็นรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความหมายรอยยิ้มของผู้หญิงที่ไม่ยอมให้ชะตาชีวิตถูกกำหนดโดยใครอีกต่อไป และนี่ คือบทเรียนที่ก้องอยู่ในใจทุกคนที่ได้เห็นการต่อสู้ของเธอ เมื่อเรื่องราวเดินทางมาถึงบทสุดท้ายภาพของพิมพาที่ยืนหยัดต่อสู้ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งยังคงตราตรึงอยู่ในใจของทุกคนหลายคนอาจมองว่าเธอแพ้เพราะการแต่งงานจบลงด้วยการหย่าแต่แท้จริงแล้วเธอกลับชนะในแบบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือชนะใจตัวเองและปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธะที่เต็มไปด้วยการหลอกลวงและความเจ็บปวด ชีวิตคู่ที่เริ่มต้นจากความรักบางครั้งก็อาจไม่ยืนยาวตลอดไปและการแยกทางไม่ใช่ความล้มเหลวเสมอไปหากแต่เป็นโอกาสใหม่ ที่จะได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงการหย่าของพิมพาไม่ใช่ความพ่ายแพ้แต่เป็นการประกาศว่าเธอมีสิทธิ์เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองและเธอเลือกจะเดินไปข้างหน้าด้วยศักดิ์ศรี เรื่องนี้ยังสะท้อนให้เราเห็นว่าความจริงไม่มีวันถูกปกปิดไม่ว่าจะพยายามมากแค่ไหนความลับก็ย่อมถูกเปิดเผยในสักวันและเมื่อวันนั้นมาถึงผลลัพธ์อาจหนักหน่วงเกินกว่าที่ใครจะรับไหวเช่นเดียวกับนาทีที่สูญเสียทั้งศักดิ์ศรีความน่าเชื่อถือและครอบครัว ในทางกลับกันพิมพาแม้จะเดินออกมาเพียงลำพังแต่เธอไม่ได้เดินออกมาอย่างว่างเปล่าเธอได้บทเรียนชีวิตที่ล้ำค่าได้ความเข้มแข็ง ที่ไม่มีใครพรากไปได้และที่สำคัญ เธอได้กลับมารักตัวเองอีกครั้ง เรื่องราวของพิมพาและนาทีจึงไม่ใช่แค่คดีหย่าธรรมดาแต่เป็นเครื่องเตือนใจสำหรับทุกคนว่าความรักต้องตั้งอยู่บนความจริงใจและการเคารพกันและกันหากขาดสิ่งเหล่านี้ไปต่อให้สัญญาในวันวิวาห์งดงามเพียงใดก็ไม่อาจรักษาชีวิตคู่ให้ยั่งยืน ท้ายที่สุดแล้วความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีคู่ครองเพียงอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับการเลือกเส้นทางที่ไม่ทำร้ายหัวใจตัวเองและกล้าที่จะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นธรรม นี่คือข้อคิดที่พิมพาทิ้งไว้ให้โลกได้จดจำว่าบางครั้งการเสียใจก็คือการเริ่มต้นใหม่และการเดินออกมาก็คือชัยชนะที่แท้จริง